เรื่องที่2มาพร้อมอยู่แล้วด้านนอกฮะจากทางด้านของน้องดรีมส่งสายมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับให้ชื่อเรื่องชื่อนี้ว่าคำสัญญาครับเรื่องราวนั้นผ่านมาแล้ว2ปีครับยังไงเดี๋ยวเราจะไปรับสายจากคุณญาพร้อมๆกันสวัสดีครับคุณญาครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องเล่าของน้องยานะครับผมอายุ29ปีให้ข้อมูลด้านนอกว่าเป็นเรื่องที่น้องยาเจอมากับตัวเองแล้วก็เจอที่บ้านในจังหวัดหนองคายครับผ่านมาแล้วด้วยกัน2ปีน้องยาให้ชื่อเรื่องชื่อนี้ว่าคำสัญญา น้องยาครับ น้องยาไปสัญญาอะไรใครไว้เชิญเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ครับ ครับ คือต้องย้อนไปสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ
อืม
พอดีตอนนั้นผมก็มีเพื่อนสนิทสนิทแบบสนิทจริงจังอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ครับ แล้ว ทีเนี้ยวันนั้นเป็นวันเกิดของเพื่อนเพื่อนเขา
อืม
ชวนไปกิน ยังไงไปจัดไปกินเลี้ยงวันเกิดที่บ้านเขานะครับ
อือฮึ
ครับแล้วเขา ขอผมอย่างหนึ่ง
ได้สิครับ
ขอว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
อืม
ครับ ถึงแม้ตายก็จะตายด้วยกัน
อือฮึ
ครับเขาถามว่าอันเนี้ยสัญญาไหม
ครับ
ครับแล้วผมก็รับปากเขา
อืม
ครับ หลังจากนั้นก็ เราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยครับ
ครับ
ครับจน เมื่อปีที่แล้ว ที่ผมเล่ากับพี่ป๋องไว้ตอนนั้นแล้วผมกลับไปที่บ้าน
อืม
ครับ พอ ผมอยู่บ้านได้เดือนหนึ่ง เพื่อนผมอีกคนหนึ่งเขารู้ว่าผมมาก็ ชวนกันไปกินเลี้ยงสังสรรค์
อืม
เขาก็ให้ผมเลือกที่ว่าจะไปที่ไหน
ครับ
ครับผมเลยตัดสินใจเลือกที่จะไปนั่งที่ริมโขง
อืม
ก็นัดกับเพื่อนไว้ประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
ครับ ก่อนที่จะออกจากบ้าน
อืมครับ
ผมได้กลิ่นน้ำหอมที่ ไอ้นิวเพื่อนอ๋อผมลืมบอกว่าเพื่อนเพื่อนสนิทคนนั้นเขาชื่อนิวนะครับ
เพื่อนสนิทคนนั้นชื่อน้องนิวนะโอเค
ครับผม
ครับ
แล้วก่อนออกจากบ้านก่อนออกจากห้องผมอะ ผม ได้กลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้
อืม
ผมก็แปลกใจนะพี่ เพราะที่
ยังไง
เพราะที่ผมไม่ใช้ไม่เคยใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เลย
ครับ
ครับ ผมก็แปลกใจอยู่แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ครับแล้ว พอกำลังจะเดินออกจากประตูไป ผมได้ยินเสียงยายผม
อ๋อ
พูดขึ้นข้างหูว่าอย่าออกไปเลยนะ
อืมยายแกทักงี้เลยนะอย่าออกไป
ครับ
อืม
แต่ยายผมเสียไปแล้วนะครับพี่
เฮ้ยเหรอ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แต่ด้วยความรั้นของผมไง ผมก็เลยไม่มีอะไรหรอกมั้ง นานๆออกไปเจอเพื่อนทีนึง เพราะผมก็ไม่ได้เจอเพื่อนมาก็14-15 ปีแล้ว
อืม
ครับ พอ ขับรถออกจากบ้านไปยังไม่ถึง200 เมตรเลยพี่
ครับ
มีคนวิ่งตัดหน้ารถผม
อืม
ผมเสียหลักแล้วไปชนถังขยะ
ครับ
ด้วยความที่คิดว่าเราอาจจะชนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมรีบลุกขึ้น
อืม
แล้วก็มองหาคนเจ็บนะพี่แต่ไม่มีใคร
ครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ที่ผมต้องตกใจนะก็คือ มีคนยืนอยู่บนโคมไฟข้างบนนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่บนโคมไฟแสดงว่าเป็นเสาไฟสูงๆถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วมีคนขึ้นไปยืนอยู่บนโคมไฟเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยเออเออ
แต่ มองยังไงก็ไม่เห็นหน้าพี่
อืมผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะเป็นผู้ชายครับ
ครับ อ๋อ
แล้วในขณะเดียวกัน เสียงยายผมพูดขึ้น คำเดียวสั้นๆ ไป
ไปอืม
ผมตั้งสติได้จับรถแล้วสตาร์ทรถรีบไปหาเพื่อนที่ริมโขง
ครับ
แล้วก็เพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมมาช้าจังอะไรนู่นนี่ก็เลยบอกอ๋อพอดี มีสุนัขวิ่งตัดหน้า เสียหลักนิดหน่อยไม่เป็นไร
อืม
เพื่อนก็ถามว่าเนี่ย งั้นกลับไหม รถล้มแล้วกลับดีไหมหรือยังไงก็เลยผมเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอก นานๆเจอกันก็ กินเลยก็ได้
เออไปต่อยังไงก็ต้องไปต่อ
ใช่ครับ
อ๋อ
พอนั่งกินไปจนเบียร์หมดพี่
ครับ
ก็ เกือบเที่ยงคืน
อืม
ผมก็เลยถามว่ามีใครจะออกไปซื้อไหม ถามเพื่อนอีก3 คน
อืม
ก็ไม่มีใครออกไปซื้อ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปซื้อแล้วกัน
เออ
ผมก็ยืมรถเพื่อน เพื่อนเพื่อนอีกคนเขาเอารถเก๋งมา
อืม
ผมก็เลยยืมรถเพื่อนเขาไป ขับไปซื้อของโอเคได้ของขึ้นได้ของครบแล้วก็กลับมา
อืม
พอมาถึงเพื่อนแล้วแต่ผมดันลืมกระเป๋าสตางค์
เออ
ผมก็บอกเพื่อนว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเฮ้ยเราลืมกระเป๋าตังค์ว่ะเดี๋ยวเรากลับไปเอาที่ร้านค้าก่อน
อืม
หลังจากนั้นผมก็ขับรถไปถึงสี่แยกไฟแดง ผมก็ ก่อนคือในรถนั้นนะพี่รถเพื่อนผมเขาไม่มีตัวช่วยปรับอากาศอะไรสักอย่างเลย
หมายถึง
คือ
ยังไง
ในรถเขานะพี่
ไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี มีแค่แอร์ธรรมดาครับ
อ๋อมีแค่แอร์
ไม่มีใช่ครับไม่มีกลิ่นอะไรทั้งนั้น
อือฮึ
แต่อยู่ดีๆถึงสี่แยกไฟแดง ผมได้กลิ่นน้ำหอมนั้นขึ้นมาอีกครั้งนะพี่
น้ำหอมที่น่าจะเป็นกลิ่นเดียวกับตอนที่เราออกมาจากที่บ้านถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้
แต่รอบนี้คือมันฉุนกลิ่นมันแรงขึ้นกว่าเดิมอะ
อืม
ผมก็ว่าเฮ้ยทำไมมัน มีกลิ่นอะไรขึ้นมาแบบนี้วะผมก็
ครับ
โอเคไม่เป็นไรหรอกสงสัยจมูกเราไม่ดี
อืม
พอไฟเขียวแล้วผมก็ขับ เหยียบออกไปแต่รู้สึกได้เลยว่ารถมันเร่งแรงขึ้น
อืม
เหมือนมีคนมาช่วยเหยียบนะพี่
เฮ้ย รถที่เราขับเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เหมือนมีคนมาช่วยเหยียบ หมายความว่าน่าจะแรงกว่าเดิมเอาไปง่ายๆอ่ะหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะ
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
อ่า
คือปกติผมจะค่อยๆเหยียบออกไปแต่รถมันพุ่งนะพี่
อืมอืม
พุ่งพรวดออกไป แล้ว ผมพยายามคุมรถให้มันอยู่ รถตอนนั้นมันก็ขึ้น110เกือบ120แล้ว
ครับ
อยู่ดีๆหน้าเพื่อนหน้าไอ้นิวเนี่ยพี่
เออ
โผล่พึบลงมาหน้ากระจกผมเลย
เฮ้ย
ผมตัดสินใจเหยียบเบรก จะเป็นจะตายยังไงตอนนั้นผมไม่สนใจนะคือเหยียบเบรกไว้ก่อนเพื่อให้รถมันหยุด
อืม ครับ
รถ ที่ รถมันก็หมุนได้ประมาณกี่รอบไม่รู้อะพี่แต่ล้อหน้าล้อหลังฝั่งท้ายฝั่งซ้ายมือหลุดหมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฝั่งคนขับไม่เป็นไรนะพี่
ครับ
แต่ช่วงที่รถมันหมุนไป ผมได้ยินอยู่คำเดียว
ว่า
ไปอยู่ด้วยกันสิเพื่อน
อุ้ย ใครวะเออ ครับ
ผม พอรถหยุดแล้วผมนั่งนิ่งอยู่ในนั้นจนทางรถมูลนิธิทางตำรวจเขามาถึงเขา หาเบอร์ติดต่อพวกเพื่อนพวกอะไรผมมาได้จน ไปเคลียร์อะไรเสร็จสรรพแล้ว
อืม
เช้าเช้าวันต่อมาครับผมเลยตัดสินใจไปที่บ้านในนิวบ้านเพื่อน
อืมบ้านนิว
ครับ ผมก็ไปหาแม่เขาถามว่าเออ นิวเป็นยังไงบ้างครับแม่อะไรผมก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
ครับ
แม่แม่เขาบอกว่าตอนเนี้ยนิวไม่สบายนะนิวนอนพักอยู่
อืม
ผมขอขึ้นไปดูเพื่อนได้ไหม
อืม
อ๋อ แม่คงให้ขึ้นไปดูไม่ได้หรอก
อืม ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับแต่แล้วทีเนี้ยแม่เขาก็ไล่ให้ผมกลับบ้าน
ครับ อืม
ผมก็กลับไปนอนที่บ้านนอนคิดอยู่จนถึงประมาณ บ่าย 3เกือบ4 โมงเย็น ผมเลยแอบมาเพื่อที่จะ ปีนขึ้นไปดูที่ห้องไอ้นิว
อยากรู้อ่ะก็ต้องให้เห็นกับตาปีนเลย
ใช่ครับ
อืม
พอผมปีนขึ้นไปสิ่งที่เห็นนะพี่ คือไอ้นิวนอนห่มผ้าอยู่ แต่ ไอ้นิว ที่เหลือแต่กระดูกนะพี่
ว้า แล้วรู้ได้ยังไง
นอนห่มผ้าอยู่
รู้ได้ยังไงว่านิวเหลือแต่กระดูกเพราะว่าเขาห่มผ้าอยู่
ห้องห้องนั้นจะมีรูปนิวติดเต็มห้องนะพี่
อืมอืม
แล้วเป็นห้องเดียวที่ผมเคยเข้าไป
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่านิวที่นอนอยู่บนเตียง <coughs> แล้วมีผ้าห่มอยู่เนี่ย แสดงว่าน่าจะมีส่วนของร่างกายเขาอาจจะเป็นขาไหมหรือหัวไหมที่แบบอาจหลุดออกจากผ้าห่มมานิดหน่อยแล้วเราสามารถพิจารณาได้ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันคือกระดูกโครงกระดูกอะไรอย่างนี้ป่ะ
คือนอนลักษณะเอาผ้าปิดหน้าอกไว้นะพี่แล้วเอาแขนออกมาข้างนอกอะ
อ๋อครับครับ
ครับ
อืมเป็นโครงกระดูก
ใช่ครับ
โอ้แล้วยังไงต่อเนี่ยลูก
แล้ว ที่ตกใจกว่านั้นก็คือ โครงกระดูกอะพี่
อืม
ที่ยังมีหนังติดอยู่นะ
โอ้ย
ลุกพึบขึ้นมา
เฮ้ย
แล้วกระโดดมาชนกระจกตรงที่ผมยืนพอดี
เฮ้ย คือมันลุกขึ้นมาได้ด้วยเหรอ
ครับพี่
แม่เจ้าแล้วก็กระโดดมาใส่ตรงจุดที่เราปีนขึ้นมาดูเพื่อนซึ่งชื่อนิวที่นอนอยู่นั่นแหละ
ครับ
แล้วพอกระโดดเข้ามากระแทกหน้าเราเต็มๆเราทำไงต่อวะน่ะ
ผมโดดลงกำแพงแล้วก็วิ่งกลับบ้านครับพี่
โอ้ยเออ
กลับไปตั้งสติก่อน
ครับ
หลังจากนั้นมาได้3 วัน ผมก็เลยไปถามเอาความจริงกับแม่นิว
อ๋อ
แม่ก็บอกว่าที่จริงนะนิวเสียไปตั้งนานแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่นิวเขาบอกว่ารอให้ผมกลับมาก่อน
ครับ
ค่อยค่อยเอาร่างเขาไปเผา
อืม
แล้วสัญญาอะไรไว้ให้ทำด้วยนะ
อ๋อครับ
ครับ นี่แหละครับเรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
อือฮึแล้วสาเหตุการเสียชีวิตของเพื่อนที่ชื่อนิวเนี่ยเขาเสียชีวิตเพราะเหตุผลอะไรครับ
แม่เขาไม่ได้บอกไว้ครับพี่
ไม่ได้บอกเป็นปริศนาที่เราเองก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้แต่รู้ว่าศพของนิวเนี่ยคืออยู่ที่บ้านหลังนั้นแหละอยู่ที่ห้องของน้องนิวโดยที่อะไรก็ไม่รู้แหละคุณแม่ก็ไม่ยอมบอกเหตุผลแต่ตัวของเราเองเนี่ยคือนึกถึงคำสัญญาที่ให้กับเพื่อนเอาไว้ได้
ครับ ใช่ครับ ครับ
ว่าเราจะอยู่กันจนวันตายเลยนี่แหละ
ครับ
แล้วปรากฏว่าเพื่อนที่ชื่อนิวเขาก็เสียชีวิตจริงๆแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าสิ่งที่ยาเล่ามาเนี่ย
ครับ
นิวเองรอให้ยากลับไปเห็นว่านิวนั้นเสียชีวิต ถึงจะโอเคไปทำฌาปนกิจศพหรืออะไรก็สุดแท้แต่ตามพิธีกรรมประมาณนี้อย่างนี้หรอ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้ววันที่เราไปนั่งดื่มนั่งกินอะไรกันอยู่ตรงริมโขงตรงนั้นน่ะนะฮะต้องถามว่าช่วงนั้นเองเนี่ยเป็นช่วงที่นิวเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
เขาเสียชีวิตไปแล้วครับ
เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเขายังไปนั่งดื่มกับเราไหมว่าตอนนั้นน่ะวันนั้นน่ะ
วันนั้นไม่ได้ไปครับพี่
ไม่ได้ไปเป็นเพื่อนคนอื่นแต่นิวไม่ได้ไปอ๋อ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับผมนั่น
แต่คือกลิ่นน้ำหอมเขาน่ะไปด้วย
นี่ไงแสดงว่าไม่ว่ายาจะไปที่ไหนไปหาเพื่อนหรืออะไรนิวเองคาดว่าก็น่าจะติดตามน้องยาไปเรื่อยๆถูกไหมจนกระทั่งไปถึงที่บ้านของยาเองจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่ยาจะออกจากบ้านได้กลิ่นน้ำหอมของเพื่อนที่ชื่อนิวแล้วพอรู้สึกแปลกๆปุ๊บ ก็มีเสียงยายที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะทักบอกว่า อย่าออกไปข้างนอกคล้ายๆเหมือนกับแบบว่าคุณยายที่เสียไปเองเนี่ยก็คล้ายๆเป็นเจ้าที่ที่คอยดูแลปกปักลูกหลานก็คือดูแลยายอยู่เหมือนกันแล้วก็พยายามบอกยายายอย่าออกไปนะช่วงนั้นอาจจะออกไปแล้วออกไปเกิดอุบัติเหตุซึ่งยาก็ออกไปอ่ะแล้วก็ไปรถล้มจริงๆด้วย
ครับ
โอ้แล้วยังไงฮะสุดท้ายเราได้ตามข่าวไหมครับว่าเรื่องราวของเพื่อนของเราเนี่ย สุดท้ายได้มีการทำพิธีกรรมฌาปนกิจศพแบบจริงจังไหม
ก็ทำจริงจังครับ
ทำจริงจังนะ อ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็หลังจากที่ทำพิธีกรรมเสร็จแล้วเนี่ยเรายังได้พบเจอกับเพื่อนคนนี้อีกไหม
ก็ ส่วนมากก็จะมีแค่กลิ่นน้ำหอมที่ลอยมา
ยังมีกลิ่นอยู่
ใช่ครับ
อ๋อครับครับผม
ผมก็ แค่พูดในใจว่าเออโอเครู้แล้วนะรู้แล้วนะว่ามาเออโอเค
อืม ครับ
ต่างคนต่างอยู่นะ
อืม อือฮึ ทำให้พี่นึกถึงอย่างเงี้ยอย่าเอ้ย ตอนที่เราให้คำสัญญากับเพื่อนที่ชื่อนิวไว้เนี่ย
ครับ
มากกว่านั้นลึกกว่านั้นเนี่ยเราไปสัญญาอะไรที่มันแบบดู มากมากมายกว่าการสัญญาปกติธรรมดาทั่วไปไหม
อืม นิวเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับอะไรทุกอย่างนะพี่
อืมครับ
แม้แต่คำพูด
อ๋อ
ครับเขาถือเป็นเรื่องจริงจังทุกอย่าง
อ๋อ
ครับ
ครับอ๋อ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 เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะคบใครเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนแท้เพื่อนรักกันจริงๆก็คือต้องเป็นเพื่อนรักจริงๆเลยจริงจังว่างั้นเถอะ
ครับ
ครับผมเรื่องราวก็ประมาณนี้เนาะกับคำสัญญาที่เคยให้กันไว้ว่าเราจะอยู่กันเราจะคบกันจนกระทั่งวาระสุดท้ายซึ่งก็เป็นฝั่งของเพื่อนที่ชื่อว่านิวก็เสียชีวิตไปก่อนด้วยสาเหตุการตายแบบไหนคุณแม่ก็ไม่ยอมบอกนะฮะยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ได้ครับผมเอ้าประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบพระคุณมากนะครับสำหรับเรื่องเล่าที่ค่ำคืนนี้